แสงดาวส่องจ้าจ้องลงวารีของนาทีเจ้าเอ๋ยกว้างใหญ่มอยท่าน้ำแนมเบิ่งลำเรือไป มาจากจะสว่างก็ต้อง มาจากจะสว่างก็ต้องมาฟังข้าเล่าให้นางนี้เจ้าย่อมาเบาตั้ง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 
ตังพนันโตั
สวัสดีคร บ
สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเค
สวัสดี FC ของพี่จินตหราพูนลาภทุกทุกท่านนะครับ สำหรับต่อบันนะครับมื้อนี้ครับจัดทำคลิปขึ้นมา
วิมาเน ทีเปรเทจคาเมตรุวนะคหเนเคหะวัตุมิเขเต
เพื่อเป็นการ ขอบคุณ FC นะครับของพี่จินตหราพูนลาภทุกคนเลยพี่น้องครับ
ภุมมาจยันตุเทวาชราธระวิสเมยักขา
ที่ให้การต้อนรับ นะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับพี่น้องครับ
คันทัพนา
คอยอายไหลเรือไฟนะครับ
คา ติทันตาสันติเก
ที่เพิ่น featuring กับน้องบิว
ยังมุนิวรวัจนัง
จิตริยาเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังมาแห้งนะครับติด
สาทโวเมสุนัน
ชาร์ต
โต
นะครับ
พุทธัสสวนะกาโล
ทุกอย่างเลยพี่น้องครับ พี่น้องสามารถติดตามได้ครับผ่านทางช่อง
อายัมพะทัน ตา
Jintara Channel ครับพี่น้องครับผ่านทาง
ธัมมัสสวนะกา
Jintara Poonlarp Vlog เด้อพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเต๋าบ้านนา Channel ครับทุกๆช่องทางนะครับ
โล อายัมพะทัน ตา
เต๋าบ้านนาครับมื้อนี้ครับจัดทำคลิปเพื่อขอบคุณ FC ของพี่จินนะครับให้ได้รับ
สังฆัสสะสิริมังคลกา โล อายัมพะทัน
ความสุขนะครับแบบเต็มอิ่มเลยนะครับนั่นก็คือ เบื้องหลังการถ่ายทำ MV
สาธุสัพเพอยู่ในช่องพระกามาพจรสวะ
คอยอายไหลเรือไฟครับพี่น้องอยู่ที่
กาเมบุญ
ลานพญาศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนม
วงคิริสิขรตเต อยู่ในห้วงมหานพสิงขอนเขตและขุนเขาจันตริเค
ริมโขงเฮาเด้อพี่น้องเด้อครับ สิเริ่มตั้งแต่การบวงสรวง
เทพยดาเจ้าที่อยู่เนืองแน่นในอากาศวิมาเนอยู่ในวิมานแก้วรัตนมนเทียนทอง
นะครับเริ่มตั้งแต่บวงสรวงนะครับเริ่มตั้งแต่บรรยากาศการถ่ายทำ นะครับอยู่ที่ลานพญาศรีสัตนคราช
ทีเปรเทเทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ในราชรถแก้วและเรือหลวง
แล้วก็ร่วมไปถึงครับพี่น้องครับ ไปลงเรือกลางแม่น้ำโขง
จะคาเมเทพยดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่
มื้อนี้กะมีภาพสวยๆงามๆมาฝากพี่ตอนน้องเด้อพี่น้องเด้อ
ตรุวนาคหเน
นะครับ จังได้ก็ขอขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆเลยครับขอบคุณจากใจนะครับที่ทุกท่านนะครับให้การติดตามนะครับทุกๆอย่างเลยนะครับตอนนี้ครับ
เทพยดาเจ้าที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้พฤกษาสาร เคห วัตถุมหิเขเต เทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ตามบ้านไร่และโรงนาภุมมาเทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่บนพื้นภูพิธา
เฮาพร้อมแล้ว เต๋าบ้านนาก็พร้อมแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาไปรับชมกันครับพี่น้องครับว่าบรรยากาศ
จยันตุเทวาเทพยดาเจ้าทั้งหลายเอ๋ยวันนี้ข้าโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุขัดฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส
สิเป็นแบบใดครับ
อ่ะนั่งอยู่ตรงนี้เลยลูกนั่งตรงนี้เลยอ่ะจะได้ พรทีเดียว การอันถวายเครื่องบวงสรวงบัตรกรรมเครื่องเทวตาพีเครื่องกิยบูชาพร้อมระบำบันทั้งหลายขับร้องลำทั้งหลายในผลงานคอยอ้ายไหลเรือไฟของคุณจินตหรา พูนลาภได้สมบูรณ์พูนผลเปลี่ยนไปด้วยสัพพมิ่งมงคลทุกๆประการข้าพเจ้าทั้งหลายขอบารมีองค์ปู่พระยาศรีสัตตนาคราชได้โปรดประทานพรความสำเร็จความรุ่งเรืองสิ่งที่เป็นความสุขเงินทองให้มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมมีความคล่องตัวทั้งการเงินและการงานสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยปราศจากอันตรายทั้งปวงและสิ่งใดที่ได้ขอให้เกิดขึ้นโดยเร็วพลันทันตาให้สมปรารถนาทุกๆประการขอสิ่งที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ตั้งสัจจะอธิ
หลังจากพิธีบวงสรวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง เข้าสู่บรรยากาศในการถ่ายทำ MV นะครับเต๋าบ้านนาครับยกตัวอย่างเป็นบางตอนนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องนะครับอยากเห็นภาพสวยๆจัดเต็ม สามารถรับชม MV นะครับได้ที่ช่อง Jintara Channel นะครับผ่านทาง Jintara Poonlarp Vlog บ่ว่าสิเป็นเต๋าบ้านนา Channel เด้อพี่น้องเด้อคอยอ้ายไหลเรือไฟครับฉบับเต็มนะครับฉบับสมบูรณ์มื้อนี้ยกตัวอย่างครับภาพบรรยากาศครับเป็นภาพเบื้องหลังนะครับในการถ่ายทำ MV นะครับ ทุกๆอย่างเลยพี่น้องมื้อนี้สิยกมาให้เบิ่งนะครับแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ากะจุใจแน่นอนครับ ติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องครับว่ามันสิมีอันใดแน่มีอันใดแน่นะครับบรรยากาศดีๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวตามเตาบ้านหน้ามาครับ
ข้างในหรือข้างนอก ข้างในเนาะ เดี๋ยวเนาะ กลางปะเดี๋ยวยกเลยดิ เดี๋ยว ลมมันตีกลับ จับไปดีๆเด้อเสา เพราะว่าลมมันตี
หลังจากที่พี่จินนะครับเพิ่นได้บวงสรวงและกะถ่ายทำ MV นะครับอยู่ลานพญาศรีสัตตนาคราชเรียบร้อยพี่น้องครับ หลังจากนั้นครับผมแดดอ่อนๆช่วง 3-4 โมงแลงพี่น้องครับ ทีมงานบอกว่าครับพี่จินต้องขึ้นเรือครับพุ่นละสิพาเลาะไปกลางแม่น้ำโขง นะครับ นั่นก็คือการถ่ายทำ MV ครับ ฉากนี้พี่น้องครับน่าระทึกนะครับคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อระทึกแบบใดวะตีเพราะว่าพี่จินน่ะเพิ่นย่านเรือนะครับย่านน้ำนะครับก็ต้องไปครับพี่น้องครับ <laughs> ทีมงานบอกว่ายังไงพี่จินก็ต้องขึ้นเรือพะนะ <laughs> ความมวลมันสีอยู่นี่แหละพี่น้องครับ ฉากในเรือนะครับ อยู่ใน MV เด้อพี่น้องเด้อที่พี่น้องเห็นสวยๆงามๆครับนี่แหละเป็นเรือทางเทศบาลจังหวัดนครพนมเพิ่นจัดไว้ให้นะครับ ขอบคุณท่านสทเด้อนะครับเพิ่นจัดไว้ให้อย่างยิ่งใหญ่เลยครับ
เดี๋ยวทีนี้ขอซิงอีกรอบหนึ่ง
เอ้ยระวังเหยียบ
มีคอเลยครับ
เร็วนะ นี่ผู้มาบอกหนูแล้วว่าหนูกลืนน้ำลายแล้วเราเลย ขอบคุณพี่จินค่ะ ลูกเดียวนะลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
จังเลยคุณแม่ลองขอจัง
ท่านสอทอ นี่ผู้มาบอกหนูเหรอเด้อ ของกินไม่อย่างแน่
ของดีหรือของกิน
มันน่าพาคณะมานั่งเรือกินข้าวเด้อกันเย็นเด้อ
หนูอยาก
คุณแม่นั่งแม่นั่งนี่ค่ะ คุณแม่นั่งพักค่ะ เดี๋ยวเวียนก่อน
ทอดอัน
มีเบิร์ดเลย
แม่บอก
คุณแม่นั่งคุณแม่นั่ง ขอบคุณอ่ะคุณแม่นั่ง
ไก่แล้วหรือยังเนี่ยไก่แล้ว
สองเพลงของเรา
ตรงนี้นั่งตรงนี้ก็ได้ ต้องเจนต้องเจนตรงนี้
ขอเศร้ามีแห้งแป๊บ
เสียบไป
ไม่เอา เราขวดยังไปกินด้วยกัน ข้างเหรอ ครับ ครับ อันนี้อะไร ออกเลยป่ะครับ ออกเลยป่ะครับ
โอเคสวยครับสวย ครับ
เปิดไม่ได้
พี่ก็ถ่าย อุ้ย จริงเหรอ เอาไงพี่ก็ถ่ายให้พี่ก็ส่งให้ถ่าย
อืม สวยจัง
ไม่แล้วคือฉ่ำ
ผู้โดยสารถึงก่อน ผู้โดยสารถึงก่อน
ได้ครับ
ว้าว
สวยสวยมาก
ว้าว นางรำมา
น้องนางรำมานี่เลยครับ
เอาเห็นไหม
ของฝากของต้อน
นึกว่ามันสูงไง บัตรสุดท้ายค่อยถอดตัวยาวเนาะ
ก็ได้ค่ะได้สักเทคหนึ่ง
บัตรเวลาที่เราจะถ่าย
ค่ะ ถ่ายทั้งหมด4เทค
4 เทค ใช่ขอสองคน ขอคนระดับ ตัวเล็กที่สุดก็ได้ ที่แม่นห้าลำ อะไรก็ได้ไม่เป็นไรพี่ไม่ซีเรียสหรอกมันจะติดช่วงไหล่ช่วงแขน
จะไม่ขวางทางพี่เขา
โอเคเหยียบที่นี่เลย ขยับมาอีกนิดนึง น้ำเพชรไปใส่ละน้ำเพชร
เป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่น้องครับ นะครับ FC ของพี่จินนะครับที่คอยติดตามเยอะนะครับคือสิจูใจเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เต๋าบ้านนานะครับจัดเต็มให้เลยครับผมตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับตั้งแต่อยู่ลานพญาศรีสัตนคราชนะครับจนว่ามาลงเรือเลยนะครับฉากสวยๆงามๆใน MV คอยอ้ายไหลเรือไฟเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ครับจัดเต็มให้พี่น้องครับแล้วก็ฝากทางช่อง Jintara Channel นะครับฝากทาง Jintara Poonlarp Vlog นะครับแล้วก็ช่องน้อยๆครับเต๋าบรรณา Channel เด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากน้ำกันแล้วกันซิงเกิลใหม่ของพี่ Jintara Poonlarp นะครับนั่นก็คือคอยอ้ายไหลเรือไฟ featuring กับน้องบิวจิตรชริยานะครับตอนนี้ครับกำลังมาแห้งนะครับผ่านทางช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเต๋าบ้านนามือนี้นะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆที่คอยติดตามมาโดยตลอดเลยพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาสิพ้อกันคลิปหน้าแบบจัดเต็มคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อคอยติดตามเด้อครับว่าพี่จินนะครับเพิ่นมีโปรเจกต์อีหยังต่อๆไปนะครับคอยติดตามทาง Jintara Poonlarp Vlog นะครับแล้วก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับทางเต๋าบ้านนา Channel เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พี่น้องครับเดี๋ยวสิลากันซ้ำนี่เนาะเดี๋ยวเฮาพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณครับ